You should take it slow.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ เว็บหาเหรียญคริปโตเข้า FaucetPay หรือ Express Crypto กันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับวิธีการสมัครก็ตรงนี้เลยครับ นี่ครับกดไปในปุ่มสีเหลืองเลยพอเรากดเข้าไปปั๊บ ก็จะเด้งขึ้นหน้านี้นะครับ ก็ให้เราใส่ อีเมล username password แล้วก็ confirm password แล้วก็ตรงนี้ครับเป็น recaptcha ตรงนี้ พอสมัครเสร็จปั๊บแล้วกดตัวนี้เลยสีน้ำเงินก็เดี๋ยวแอดสมัครแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในเว็บกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง โอเคแอดสมัครไว้แล้วนะครับก็กด recaptcha ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เสร็จปุ๊บเรากดล็อกอินเลย นี่ครับหน้าเว็บก็จะเป็น ประมาณนี้ นี่เลยก็เหมือน เว็บหลายๆเว็บที่แอดแนะนำไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ก็วิธีการทำงานนะครับก็เราก็กดเข้าไปตรง3แถบตรงนี้ เสร็จปั๊บ พอเรากด3แถบปุ๊บเขาก็จะมีให้เรามาตรงนี้เลยนี่เรามาทำงานตรงนี้ นี่เลย ในนี้เลยนะครับ วิธีการทำงานก็ถ้าใครเว็บนี้ทำได้ทั้งมือถือและก็คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเราก็กดแปลภาษาเลยเพราะทำใน Google Chrome นะครับ ก็นี่เขาจะมีความสำเร็จตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นเกมลูกเต๋า แล้วก็พลิกเหรียญนี่ก็เกมเหมือนกันก๊อกน้ำอัตโนมัติเรามาดูตรงนี้เลย Faucet ตรงนี้ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาปั๊บ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่ อันนี้ เขาบอกว่ารออีก1 นาทีเราจะได้เหรียญตามนี้เลยครับนี่ตามนี้ โอเคพอเสร็จปุ๊บเรามาดูอันต่อไปกันเลยครับก็เป็น Faucet ตรงนี้อันที่2แล้วก็เลื่อนลงมาเขาบอกว่าตอนนี้สถานะของเราคือพร้อม ใช้เวลา5 นาทีพอกดเคลมปั๊บรออีก5 นาทีเราถึงจะมาเคลมได้ตรงนี้แล้วก็จำนวนเงินที่จะได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเคลมทั้งหมดต่อวันเราจะได้อยู่ประมาณ100ก็ เรามาลองกันเลยก็เรากดตรงนี้ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดตรงนี้เลยเรียงตามนี้เลยครับนี่ ตามนี้เรียงจากตรงนี้ ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้ปั๊บ แล้วก็กดเคลมไปเลย collect อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็กดมาปั๊บ นี่ แอดใส่ผิดสักครู่นะครับ ลองกันใหม่ แล้วก็รอ captcha ตรงนี้รีสักครู่แล้วก็กดเลยฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ โอเค นี่ก็354 354โอเค3บวก1 2บวก1เป็น3อันนี้เป็น5อันนี้3บวก1เป็น4พอเสร็จปุ๊บเราก็กดตรงสีแดงๆเลยครับ พอกดเข้ามาปั๊บ นี่ปุ๊บเราจะได้ตรงนี้เลยนี่0 จุด ตามนี้ครับ 0.000498 โอเค แล้วกดโอเคพอเสร็จปุ๊บเราเลื่อนลงมาเขาก็จะมีเวลานับถอยหลังให้เรานะครับ นี่เวลานับถอยหลัง ก็อีก 5 นาทีมากดกันได้นะครับ ก็มาดูอันต่อไปกันเลย Short Link อันนี้แอดจะไม่ขอทำให้ดูนะครับ เพราะ ทำในมือถือมัน ยากพอสมควร ก็นี่ ถ้าเราทำครบ short link ครบเนี่ย 57 เราจะได้ 0.002 ตรงนี้เป็น Energy 413 นี่ก็มาทำกันได้เลยนะครับ ก็มาดูอันต่อไป อันต่อไปก็จะเป็นที่เราชอบกันที่สุดเลย อันนี้จะง่ายมากเลยคือ PTC เรากดไปเลย ตั้งแต่เว็บที่แอด หามาได้นี่ก็ เป็นเว็บนี้เว็บแรกเลยที่มี โฆษณา แอด PTC อ่ะ โฆษณา 66 เลย ถ้าเราดูครบทั้งหมดเราจะได้เหรียญทั้งหมด 0.005 นี่ก็ถ้าใครสนใจก็ดูเลยครับ ก็แอดจะไม่ขออย่าแอดดูให้อันนึงก็ได้แล้วกันนะครับ ก็เราจะได้ตรงนี้เลยดูตรงนี้เราดู 5 วินาที แล้วกด go โอเค ถ้าเวลาเรากดมาปั๊บ ถ้ามันไม่ใช่แถบสีอย่างนี้ แสดงว่าเป็นโฆษณากดออกได้เลยนะครับ ก็พอเราเข้ามาปั๊บ นี่แล้วก็กดพอครบเวลาปุ๊บเราก็กดตรงนี้ พอเสร็จปั๊บเราก็กดตรงนี้ไปเลย นี่เสร็จปุ๊บเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็กดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าโฆษณา ของเขานะครับ เราก็กดออกไปเลย พอเสร็จปั๊บ เราก็รอสักครู่ ตอนนี้แอร์ทำเสร็จไปละ1อัน นี่ก็เหลือ 65 โอเค เสร็จแล้วก็ มาดูอันต่อไปกันเลย เมื่อกี้เขาเด้งมันจะ delay เน็ตแอดช้านิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้เขาก็จะมีเดี๋ยวแอดขอแปลภาษาแอดก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ก็รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง ก็นี่ ตรงนี้เขาก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นการพนันนะนี่ หวย อันนี้งานก็มีให้นะครับ อันนี้จะปลดล็อกที่ระดับ5 off ไอ offer wall เนี่ย ตอบแบบน่าจะเป็นแบบสอบถามนะครับเราลองกดมาดูที่งาน เราก็เลื่อนลงมา ก็นี่ครับทำตามนี้เลย เราก็จะได้เงิน 0.01 USD Energy 100 EXP บวก 50 โอเค ก็นี่ครับ มีให้ทำเยอะตั้ง 11 อัน โอเค เราก็มาดูวิธีการถอน เดี๋ยวแอดจะลองมาถอนให้ดูนะครับ ก็เราก็เลื่อนลงมา ตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษทีนะครับ เรากดไปหน้า dashboard พอกดมาหน้า dashboard ปั๊บ นี่ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ นี่ ตอนนี้แอดก็ทำไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้ว 0.003 Energy ของแอดมี 19 โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการถอน ก็จะมีให้ถอนหลายกระเป๋ามากเลย มีถอนหลายเหรียญ ก็มี Bitcoin Dogecoin Ethereum Litecoin นี่ แล้วก็ Dash Digibyte อันนี้ก็จะถอนเข้า Express Crypto อันนี้ Express Crypto นี่ก็เดี๋ยวแอดถ้าถอนเข้า Express Crypto Dogecoin นี่ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ 0.002 ก็เดี๋ยวนี้แอดจะมาลองถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay กัน ก็กดเข้ามาในนี้ เดี๋ยวแอดไปเอาลิงก์กระเป๋า Faucet Pay สักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึง Faucet Pay แล้วเข้ามาใน Faucet Pay แล้ว ก็วิธีการเอาลิงก์กระเป๋าแล้วกดตรงนี้ ตรง Deposit ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลย นี่แอดก็จะถอนเป็นเหรียญ Litecoin นะครับ แอดก็เลื่อนลงมาหาลิงก์กระเป๋า Litecoin วิธีการเช็คลิงก์กระเป๋าเราเช็ค 3 ตัวหน้า แล้วก็ 3 ตัวท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวแอดเอาลิงก์กระเป๋าไว้ใส่ แอดจะถอนเป็น ถ้าเราถอนเข้า Faucet Pay ถอนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 0.002 อันนี้เหรียญที่เราจะได้คำนวณมาแล้วแอดมีอยู่ 0.003 ก็จะได้ 2,851 ไลโตชินะครับ ก็วิธีการใส่ลิงก์กระเป๋า แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย แล้วกดจิ้มค้างแล้วก็วางเช็ค 3 ตัวหน้า เช็ค 3 ตัวหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ไปเช็ค 3 ตัวท้าย นี่อย่างนี้นะครับ เช็ค 3 ตัวท้าย โอเค ถ้าถูกต้องปุ๊บ เราจะถอดเป็น Litecoin แล้วก็เช็คให้ที่ดี ให้ดี เสร็จปุ๊บเรากด withdraw พอกด withdraw ปั๊บ โอเค ตอนนี้เหรียญแอดก็ โอเคนี่ เน็ตแอดจะช้านิดนึงนะครับ นี่ก็จะถอนเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ไปแล้ว เข้าแล้วเขาบอก good job แล้วก็ กดโอเค พอกดโอเคเสร็จปั๊บ เราไปดูกันว่าเหรียญเข้าหรือยัง เสร็จแล้วเข้ามาที่ Faucet Pay พอเข้ามาที่ Faucet Pay ปั๊บ เรากดไปตรงนี้ใหม่ ให้มันรีใหม่ เรามาดูกันว่าเหรียญเข้าหรือยัง โอเค เหรียญก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บ เว็บนี้ดีจริงๆ แล้วก็มีงานให้เราทำเยอะมากเลย มีดูโฆษณานี่เหมือนจะมากกว่าหลายแอปที่แอดแนะนำไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับ แอดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ